ไม่ลง ชัดพลเก็บบอลได้ครับให้มาที่นกร ณัฐการเมืองบุญเรียบร้อยครับ เป็น point guard กลับมารับชมกันต่อนะครับใน quarter ที่ 3 โอ้โห เอ้าปัดบอลมาเข้ามือมนัสวีอีกครับให้มาที่ณัฐการ ให้มาด้านหลังไทเลอร์ จ่าย โอ้โห เลี้ยงมาแล้ว floater แบบเหมือนกันเลยครับ มนัสวี ณัฐการ ลุยเข้ามาเอ้าไม่มีใครจับอีกแล้วครับ ทำไมถึงไม่มีใครจับครับไม่เข้าใจ ณัฐการอีกแล้วแล้ว floater ลูกที่3ครับ เนี่ยครับ ตรงป้องกัน หลังจากนั้นบาดเจ็บหัวเข่าไปกายภาพอยู่ นานพอสมควรแล้วครับตอนนี้กลับมาเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับ เปิดบอลมาด้านหน้าเร็วครับณัฐพลกูประดิษฐ์ค้างตัวแล้วปล่อยตรงนี้ได้ฟาวล์ลงครับและอัมพลฟาวล์ครั้งที่3ณัฐการ step back ออกมายิงบ้างโอ้โห อาร์มยิงเหมือนซ้อมแรก ณัฐการ ให้มาด้านในสรันลุยเข้าไปโอ้โหสวยมากครับ ชี้มานี่ปฏิภาณ ไถเข้ามาด้านในหมุนคืนมาด้านนอกครับณัฐการวิ่งสวนเข้าไปด้านในแล้ว floater เรียบร้อยครับ สวยงามแล้วยิงลูกนี้3คะแนนโอ้ air ball เก็บบอลได้มนัสวีปามาด้านหน้าเลยแล้วชวินโอ้โห ใส่พานให้น้องให้มาที่ณัฐการ วางซ้ายสวยมากครับมนัสวี ไทเลอร์ใน23คะแนนนะครับตอนนี้ และได้ไปถึง14 rebound นะครับ ที่22 กุมภาพันธ์นะครับแฟนบาสชาวไทยเนี่ยติดตามเชียร์บาสทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยนะครับเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับในฟีบ้าเกาหลีนะครับ โอ้โหโต้กันไปโต้กันมาเร็วเลยนะครับแล้วก็ เหลือไม่ถึง1นาทีแล้วครับบอลอยู่ในมือของไฮเทคที่มนัสวี หลบมาสวยค้างตัวปล่อยมาโอ้ยไม่ทันเลยครับสรันวนมาอีกทีนึงให้ณัฐการลุยเข้ามาด้านในหลุดโอ้โห วิ่งกันมาเป็นแพ้เลยครับ ปฏิพานเอาโล่งครับปฏิพานลูกแรกยังไม่ลงอ้าวแต่ไม่มีใครเก็บครับแอร์ฟอร์สบอลมาเข้ามือณัฐการ ให้วันที่ชนาทิพย์คืนมาณัฐการอีกทีลองปืนครั้งแรกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห แม่ ของณัฐการ เมืองบุญ ไม่มีใครจับดีดออกมาทางซ้ายแล้วชนาทิพย์กด3คะแนนลงไปครับโอ้โห rebound บอลลงมาครับให้มาที่ณัฐการ โยกหลบเข้ามาตรงกลางแล้ว floater เองโอ้โห ณัฐการเมืองบุญนี่ floater นี่เป็นลูกเก่งเลยนะครับ ณัฐการ โดนเบรกไว้ด้านบนครับให้มาที่ไทเลอร์โยกมาซ้ายดึงจังหวะสอดมาขวาให้ถึงสุดทางครับณัฐการลุยเข้ามาตรงกลางโอ้ทะลุเข้ามาด้านในได้แล้วถึงใต้ห่วงดูสิครับเล่นอะไรก็ง่ายไปหมดเลยครับณัฐการเมืองบุญเก็บได้ครับ ลากบอลขึ้นมาเองให้ออกมาทางซ้ายนะก่อนใจสนุกไม่ยิงครับ ให้มาด้านบนณัฐการยิงสวนเลยเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นกร ให้มาทางซ้ายครับ ณัฐการให้มาตรงกลางขุนณรงค์โอ้โห วันนี้ฟอร์มดีจัดเลยครับ ณัฐพงษ์ให้มาที่ชวิน ไทเลอร์ ณัฐการมีช่องลุยเข้ามาด้านใน floater เรียบร้อยครับโอ้โห พลาดนี่น้อยมากเลยนะครับณัฐการเมืองบุญ ณัฐการให้มาไทเลอร์มาทางซ้ายสะบัดออกมาณัฐการสะบัดด้านในสวยมากโอ้โห3 วินาทีครับ ชวินเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ ปล่อยให้ เก็บ rebound ครับแย่งกันอยู่ จัดพลเก็บมาได้ให้มาด้านบนครับ หลบมาสวยณัฐการเมืองบุญ3คะแนน ลูก3คะแนนในยัง จูเนียร์ให้มาด้านขวาบัณฑิตหลักหาร ณัฐการเมืองบุญอีกแล้วครับโอ้โห แม่นจัดเลยมาครับไทเลอร์
มาลง
ลากขึ้นมาช้าๆตรงกลางครับโยกออกมาซ้ายณัฐกานต์เมืองบุญโอ้โห3 ลง 3ครับ ณัฐกานต์เมืองบุญนะครับ ณัฐพล ไม่ยิงครับเคาะหนีออกมาให้บอลมาที่ไทเลอร์ ณัฐกานต์ โดยเข้ามาด้านใน floater เองเรียบร้อยครับโอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยครับ ณัฐกานต์หยอดมาด้านในให้ปฏิภาณขึ้นโอ้โห ไป reverse ซ้ายอีกฝั่งหนึ่งเลยครับปฏิภาณกล้าหาไม่ได้อีกครับ shot clock เหลือ7วิลุยเข้ามาด้านในอ้าวจะจ่ายมาด้านนอกพลาดแล้วโดนตัดได้ณัฐกานต์ให้มาด้านบนแต่ก็พลาดเหมือนกันครับไฮเทคแก้ได้ไหมแก้ได้ครับปฏิภาณลุยเข้าไปได้ฟาวลงครับโอ้โห จักรมินสิริจริยาพรครับแล้วก็นราธิปบุญเสริม ปล่อยลูกแรกไม่ได้ไทเลอร์สามสายได้ครับโอ้โห หยอดไปดิกึ่งยิงกึ่งผ่านเลยนะครับมนัสวีให้มาที่ณัฐการ โยกลุยเข้ามาด้านในให้มาที่ชัดผลหลอกหนึ่งจังหวะแล้วขึ้นเองเรียบร้อยเลยครับหลอกสวยมากครับลูกนี้ถอยกลับมาเส้น3คะแนนยิงเร็วทันทีไม่มีการฟาวล์ครับ โดนบล็อกเคลียร์แล้วขึ้นมาด้านบนครับณัฐการให้มาตัวหลังหลุดแล้วชัดผลยิงเยปี ไม่ร้อนลูกแรกนี่ยิงสั้นไป ลากบอลขึ้นไปทางขวาครับจิตรพลจะสะบัดด้านในพลาดสวี ณัฐการสะบัดออกไปทางซ้ายมนัสวีลุยเข้ามาด้านในโอ้โหถึงใต้ห่วงเลยครับความเร็วสูงกว่าครับ 42-44 จะเสมอหรือว่าจะหนีครับณัฐการเมืองบุญ3คะแนนหายห่วงครับคนนี้ 46-47 ครับ ชนะทิพย์โอ้โห จ่ายบอลไปนิ่มๆหยอดให้กับชนะทิพย์จักรวาลทำคะแนนได้ครับ 43.8 วินาที ณัฐการถ่ายไปที่ไทเลอร์แลม ณัฐการมาไทเลอร์อีกทีมาถึงยิงเลยครับโอ้โห ได้นะครับ ณัฐการให้มาชนะทิพย์ถ่ายเข้ามาด้านในขึ้น โอ้ไม่มีฟาวล์ไปกันต่อครับณัฐการดึงจังหวะนิดนึงสะบัดออกมาทางซ้ายแล้วไม่ยิงครับมนัสวีขึ้นออกมาณัฐการเมืองบุญหลอกหนึ่งจังหวะให้เข้ามาตรงกลางแล้วหยอดมาให้ชนะทิพย์ขึ้นใต้แป้นครับ 78-79 โค้ชสิงห์ต้องรีบขอเวลานอก ไฮเทคเปิดเข้ามาเล่นต่อนะครับ ไทเลอร์ ไทเลอร์ลุยเข้ามาด้านในดีดออกมามนัสวีให้มาขวาสุดณัฐการยังยิงไม่ได้ครับลุยเข้ามาแล้วขึ้นลูกนี้โอ้โห บอลไต่ห่วงลงไปครับ ขึ้นนำ 80-79 ครับ